พอเรารู้วัฏจักรคาโนแล้วเนี่ยมันก็จะมีความจริงเกี่ยวกับวัฏจักรคาโนอยู่ ก้อนหนึ่งที่คุณจะต้องรู้มันไม่งั้นคุณใช้งานมันไม่ได้นะครับ อ่ะประเด็นแรก ประเด็นแรกคือ ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันนะครับวัฏจักรคาโนมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อ่ะวาดเป็นรูปให้ดูมันก็จะทรงอะไรประมาณนี้นะผมวาดเร็วๆเนาะ มีแหล่งความร้อนสองแหล่งใช่ไหมวาดเป็นแหล่งใหญ่ๆหน่อยแล้วกันนะแหล่งความร้อนสองแหล่งนะครับ ที เอช กับ ที แอล นะ สมมุติมีเครื่องยนต์ความร้อนอยู่สองเครื่อง เครื่องหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ความร้อนจริงนะเครื่องยนต์ความร้อนอันหนึ่งเป็นเครื่องยนต์คาโน มองเห็นภาพไหมเนี่ย อ่ะมี คิว เอช เข้ามามี คิว เอช เข้ามานะครับมี คิว แอล ออกไปนะครับ อันนี้มีงานสุทธิออกมานะครับมีงานสุทธิออกมานะครับ สิ่งที่ต่างกันก็คือย้อนกลับได้หรือย้อนกลับไม่ได้ใช่ไหมคือเป็นคาโนไม่เป็นคาโนนะครับเขาบอกว่าระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันครับ เครื่องยนต์คาโนมีประสิทธิภาพสูงสุดเสมอ โอเคไหม ถ้าเราไปวิเคราะห์เครื่องยนต์จริง แล้วดันวิเคราะห์แล้วประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่องยนต์คาโน เราจะพูดว่าเครื่องยนต์เครื่องนั้น ขัดกับกฎข้อที่สองของเทอร์โมไดนามิกเครื่องยนต์เครื่องนั้นเป็นไปไม่ได้ไม่มีอยู่จริง โอเคไหมครับ พอเข้าใจไหม ยังยังไม่เข้าใจก็จำไปก่อนนะอันนี้อาจจะต้องจำไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นวิธีใช้งาน เอ่อ ฟังฟังฟังรู้เรื่องใช่ไหม ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันเครื่องยนต์คาโนจะมีประสิทธิภาพสูงสุดเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปวิเคราะห์เครื่องยนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราวิเคราะห์ออกมาได้ว่าเฮ้ยประสิทธิภาพมันมากกว่าเครื่องยนต์คาโนว่ะ แต่ว่าเครื่องยนต์เครื่องนั้นขัดกับกฎข้อที่สองเป็นไปไม่ได้ โอเคนะครับ ใช้งานกันแบบนี้นะ ถัดไป ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันเครื่องยนต์คาโนมีประสิทธิภาพเท่ากันเสมอนะครับถ้าวาดเป็นภาพก็ ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันนะครับ ที เอช ที แอล คู่เดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหญ่เครื่องเล็กนะครับสมมติเราวาดเป็นเครื่องเล็กๆนะครับจิ๋วๆนะเป็นเครื่องยนต์ความร้อนจิ๋วๆ กับเครื่องยนต์ความร้อนเครื่องใหญ่ๆนะครับ ถ้าทั้งคู่เป็นวัฏจักรคาโน ถ้าทั้งคู่เป็นวัฏจักรคาโนนะมีหมุนหมุนอยู่ตรงข้างในเหมือนกันนะถ้าทั้งคู่เป็นวัฏจักรคาโนนะครับสองเครื่องนี้มีประสิทธิภาพเท่ากัน โอเคไหมอันนี้คือความจริงข้อที่สองนะครับ ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกัน เครื่องยนต์คาโนมีประสิทธิภาพเท่ากันเสมอ ไม่ว่าเครื่องนั้นจะใหญ่หรือเล็กไม่ว่าเครื่องนั้นจะใช้อะไรเป็นสารทำงาน โอเคนะครับ สองข้อนี้ต้องรู้นะ ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันเครื่องยนต์คาโนมีประสิทธิภาพสูงสุดเสมอ เครื่องยนต์เครื่องไหนมีประสิทธิภาพสูงกว่าเครื่องยนต์คาโนเครื่องนั้นขัดกับกฎข้อที่สองนะครับเป็นไปไม่ได้ในโลกนี้นะครับ ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกันนะครับวัฏจักรคาโนมีประสิทธิภาพเท่ากันเสมอ ไม่ขึ้นกับขนาดไม่ขึ้นกับชนิดของสารทำงานนะครับ แล้วก็ ประสิทธิภาพของคาโนขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของแหล่งความร้อนเท่านั้นโอเคไหมอันนี้ก็เป็นคีย์สำคัญเพราะว่าเดี๋ยวพอเราไล่ประสิทธิภาพของวัฏจักรคาโนแล้วเนี่ยคุณจะพบว่า มันเขียนอยู่ในรูปฟังก์ชันของอุณหภูมิ ที เอช กับ ที แอล เท่านั้น นะครับ โอเคนะ ผมเขียนตรงนี้ความหมายคืออะไรครับตรงนี้ ผมเขียนอันนี้คือความเข้าใจของผมนะแล้วผมก็นำเสนอถ้าคุณเข้าใจตามผมได้ก็โอเคถ้าคุณเข้าใจตามผมไม่ได้ก็ต้องไปหามุมมองในการทำความเข้าใจของคุณเองนะครับ ผมมาทำความเข้าใจว่าอย่างนี้ ข้อความของ Kelvin Tank Statement กับ Clausius Statement น่ะมันคือกฎข้อที่สองในเชิงนิยามในเชิงทฤษฎีนะครับแต่เวลาเราไปใช้งานจริงเนี่ย เราไปใช้งานในรูปของวัฏจักรคาโน โอเคไหม คือเวลาเราจะพูดว่าวัฏจักรอะไรก็ตามมันแบบขัดกับกฎข้อที่สองหรือไม่เราไปเทียบกับคาโน ถ้าประสิทธิภาพมันดีกว่าคาโนก็แปลว่ามันขัดกับกฎข้อที่สองเป็นไปไม่ได้ โอเคนะครับ ในรูปนี้เนี่ยผมวาดเฉพาะ heat engine นะแต่ว่าจริงๆวาดเป็นเครื่องทำความเย็นก็ได้นะ เครื่องทำความเย็นก็เวลาพูดเป็นในเทอมของเครื่องทำความเย็นก็คือ เอ่อ ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกัน เครื่องทำความเย็นคาโนมี ซี โอ พี สูงสุดเสมอ ถ้าเครื่องทำความเย็นเครื่องไหนมี ซี โอ พี สูงกว่าคาโนเครื่องทำความเย็นเครื่องนั้นขัดกับกฎข้อที่สองเป็นไปไม่ได้ โอเคไหมครับ มาดูอีกอันหนึ่ง ระหว่างแหล่งความร้อนคู่เดียวกัน เครื่องทำความเย็น ไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็กไม่ว่าจะใช้สารทำความเย็นชนิดใดถ้ามันเป็นเครื่องทำความเย็นคาโนจะมี ซี โอ พี เท่ากันเสมอ โอเคไหมครับ ชัดเจนนะ ถ้าไม่ชัดเจน ฟังซ้ำเรื่อยๆนะ โอเคไหมถ้าเปิดอยู่บน YouTube ก็เอานิ้วไปแตะทางซ้ายของจอ double double แตะสองที double touch สองทีนะครับ นะกรอกลับไปฟังนะครับ โอเค